นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง อุ้งมือซาตานตอนที่ 22 ในที่สุดทุกคนก็มากันพร้อมหน้าพร้อมตาที่เขตบางรัก ทนายประจำตระกูลก็มาด้วย เพราะต้องจัดการเรื่องเซ็นสัญญาเรื่องที่ชนะชัย สั่งการ มันไม่ใช่แค่เรื่องจดทะเบียนสมรสแล้วเรื่องจะจบ แต่ชนาธิปจะต้องไม่นอกใจ ไม่ทำให้พลอยชมพูผิดหวัง ทั้งคู่จดทะเบียนสมรสเป็นคู่แรกของวันนี้ และมีพยานรู้เห็นนั่นก็คือ ทนายและชนะชัย เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ชนะชัยถึงกับเปิดเซฟ เอาแหวนของภรรยาที่ใช้มั่นหมายกันออกมาให้ชนาธิปหลังจากจดทะเบียนสมรส แหวนทองคำขาวฝังเพชรก็ถูกสวมลงที่นิ้วนางข้างซ้ายของพลอยชมพู เธอมองแหวนวงนั้นด้วยความไม่สบายใจ แม้มือของชายหนุ่มที่ได้ชื่อว่าเป็นสามีทางนิตินัยจะยังจับมือของเธออยู่ เธอพยายามจะดึงมือกลับ ยกมือไหว้ชนะชัยที่กรุณาต่อเธอมากมายนัก ไม่เป็นไรหนูพลอย ไปเถอะ ไปทำงานกับพี่เขา เดี๋ยวลุงจะกลับไปคุยกับคุณทนายเขาสักหน่อย จบคำพูดของชนะชัย เธอก็หันไปมองคนข้างๆด้วยสีหน้ากังวล อย่าลืมดูฤกษ์ด้วยนะพ่อ คำพูดของเขาเหมือนประชดประชัน พลอยชมพูถลึงตาใส่เขา แต่เขากลับยักคิ้วกลับมาชนิดกวนประสาท ก่อนจะดึงมือของเธอให้เดินตามไป เธอกระชากมือกลับ แต่เขากลับบีบจนแน่น เหมือนกลัวว่าเธอจะหนีเขาไป ฉันเดินเองได้ เธอพยายามสะบัดข้อมือหนี สีหน้าปั้นปึ่งอย่างเห็นได้ชัด รู้หรอกนะว่าเดินเองได้ อย่าหวงตัวมากนักได้ไหม รำคาญใจจริง เขาว่าอย่างรำคาญจริงๆ ก่อนจะพาเธอมาที่รถ เปิดประตูรถสปอร์ตสีแดงตราม้ารุ่นใหม่ให้เธอขึ้นนั่ง สาวน้อยค้อนเขาอย่างไม่ค่อยพอใจ แม้จะรู้สึกเหมือนฝันนิดๆ ที่เธอมาอยู่ตรงนี้ ดวงตากลมโตมองสามีทางนิตินัยของเธอ ที่เดินอ้อมรถไปยังฝั่งของคนขับ เธอจึงมีโอกาสก้มลงมองมือตัวเองที่กำลังสวมแหวน ด้วยสายตาเลื่อนลอยอีกครั้ง เขาเอื้อมมือมาดึงเข็มขัดนิรภัยมาคาดให้กับเธอก่อนที่จะคาดให้กับตัวเอง อารมณ์ดีถึงขั้นกับเปิดเพลงสากลฟังเบาๆ ก่อนที่เธอจะนึกแปลกใจเมื่อเห็นเส้นทางที่เปลี่ยนไป นี่ไม่ใช่เส้นทางที่จะไปทำงานนี่นา คุณชนา คุณจะพาฉันไปไหนน่ะ เขายังคงยิ้ม และฮัมเพลงต่อไป หันมามองเธอสีหน้ากวนประสาทเหมือนเดิม ไปฮันนีมูน จบคำพูดของเขา พลอยชมพูจึงอ้าปากค้าง อะไรนะ เธอถึงกับทำอะไรไม่ถูก ไม่ ไม่เอา ฉันไม่ไป จอดรถนะ ฉันจะลง คราวนี้พลอยชมพูออกอาการดื้อ ถึงแม้เธอจะยอมจดทะเบียนสมรสกับเขาแล้ว แต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะมาบังคับฝืนใจเธอได้ง่ายๆ แต่เขากลับไม่มีทางจอดมีแต่จะขับเร็วขึ้นเรื่อยๆ มือหนากดโทรออก เขาคุยทางวิดีโอคอลกับตะวัน ครับคุณชนา ตะวัน วันนี้ฉันไม่เข้าบริษัท ยกเลิกนัดให้ฉันด้วย เพราะวันนี้ฉันจะพาเมียไปฮันนีมูน พูดอย่างอารมณ์ดี ตะวันที่ได้ฟังถึงกับอึกอัก ถึงแม้ว่าจะพอรู้อยู่บ้าง ครับ รับทราบ ยินดีด้วยครับคุณชนา น้องพลอย น้องพลอย ไหลห่อคอตก เธอเม้มปากไม่ยอมตอบสักคำ ชนาธิปหัวเราะอย่างอารมณ์ดี ขอบใจว่ะ ฝากงานด้วยนะ พูดจบก็กดวางสายทันที ก่อนจะยักคิ้วหลิ่วตาให้พลอยชมพูที่ค้อนขวับใส่เขา สุดท้ายจุดหมายปลายทางของเขา นั่นก็คือ ทะเล เขาไม่ได้เปิดห้องเข้าพัก แต่พาเธอมาที่ริมหาด ชนาธิปหยิบโทรศัพท์มาใส่กระเป๋าก่อนที่เขาจะลงจากรถ และเดินอ้อมมาเปิดประตูรถให้กับเธอ สีหน้าที่หน้าโรงแรมแห่งหนึ่ง พอเดินทะลุไปยังหาดทราย ทรายที่นี่ละเอียดสีขาว ทะเลสีฟ้าสดสวย สวยกว่าเมื่อครั้งที่เธอได้มาเที่ยวกับเพื่อนๆซะอีก ทะเลที่เธอเคยไปเที่ยวแล้วต้องกลับก่อน สาเหตุเนื่องมาจากเขา คนที่ได้ชื่อว่าเป็นสามีของเธอในขณะนี้ มัวแต่มองทะเลเพลินๆ ไม่รู้เลยว่ามือของเธอถูกจับจูงไปถึงไหน แต่เธอกลับรู้สึกว่าการมองทะเลช่างเพลิดเพลินใจ ชนาธิปหยุดเดิน หันมาหาพลอยชมพู เธอเองก็หันมามองเขา อยากเล่นน้ำก็ได้นะ หรืออยากเล่นที่สระของโรงแรมก็ได้ แก้มสาวร้อนผ่าวนิดๆ เพราะดันจินตนาการถึงชุดบิกินี่ จึงรีบส่ายหน้าดิก เขาหันมาเผชิญหน้ากับเธออย่างเบื่อหน่าย อะไรอะไรก็ไม่เอา ทำไมถึงได้เรื่องมากนักนะ คนเรื่องมากทำหน้างำขึ้นมาทันใด ก็ไม่ใช่เพราะเขาหรอกหรือ เธอถึงต้องมาอยู่ในสภาพกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอย่างนี้ คุณมีแผนอะไรกันแน่ เธอถามตรงๆ แผน แผนอะไร เธอพูดอะไรของเธอ ก็เรื่องทั้งหมดนี่ คุณเกลียดฉัน แล้วคุณยอมแต่งงาน ยอมจดทะเบียนสมรสกับฉันทำไม เขายิ้มเหมือนเยาะ เพราะความสะใจละมั้ง เธอขมวดคิ้วอีกครั้ง อย่างไม่เข้าใจเขาจริงๆ ดวงตากลมโต เผลอมองริมฝีปากของเขาที่มีรอยจ้ำช้ำๆ เธอจึงจินตนาการไปถึงจูบเมื่อวานนี้ หรือเขาแค้นที่เธอกัดเขา แต่มันจะมากเกินไปไหม หรือเขาแค่อยากได้เธอ คนอย่างเขาเนี่ยนะ คนที่ประกาศย้ำชัดว่าเกลียดเธอเนี่ยนะ เมื่อเธอมองริมฝีปากเขา เขาก็เลยมองริมฝีปากของเธอบ้าง คราวนี้เขาคงทำได้มากกว่าจูบซะแล้ว และแล้วชนาธิปก็ดึงร่างบางเข้ามาหาเขาอย่างนุ่มนวล แผนของเขา พลอยชมพูตกใจ เธอผวานิดๆ สายตาระแวงของเธอจับจ้องไปที่ใบหน้าของเขาที่ก้มต่ำลงมาเรื่อยๆ อย่า ทำไม เธอมองไปรอบๆ แม้จะมีนักท่องเที่ยวบางตาแต่เธอก็อับอาย เขาหัวเราะ ในลำคอ ก่อนจะกดจมูกโด่งหอมแก้มนวลแผ่วเบา คนขี้อายเอียงคอหนี เธอไม่เคยชินกับการถูกเขาบุกรุก และกลัวการใกล้ชิดกับเขา ปลายนิ้วแกร่งเฉยคางเธอขึ้น ดวงตากลมโตสบตากับเขา จ้องลึกเข้าไปในดวงตา เหมือนว่าเธอเพิ่งจะได้สบตากับเขาเป็นครั้งแรก และเขาก็ยิ้ม มันเหมือนกับความฝัน พลอยชมพู เขาพูดชิดติดริมฝีปากของเธอเลย เธอต้องเป็นของฉันเท่านั้น จบคำพูดนั้น เขาก็ประทับจูบลงมาที่ริมฝีปากของเธอ จงใจคลอเคลียริมฝีปากให้รับรู้และสัมผัสผ่านทางโสตประสาท ความรู้สึกนุ่มชื้นกับรสชาติที่ค่อยๆแทรกเข้ามา ทำให้เธอเผลอเผยอปากตอบรับ เธอเผลอกลั้นลมหายใจ แล้วเผลอไผลขยับร่างกายเข้าหาเขาโดยไม่รู้ตัว กว่าจะรู้ตัวอีกครั้งเธอก็แทบหายใจไม่ออก เข่าของเธออ่อนยวบ ดีนะที่เขายังกอดเธอไว้ มือเล็กๆที่เคยต่อต้านถูกวางลงที่อกแกร่ง เธอตอบรับเขาอย่างไม่รู้ตัว ปล่อยให้เขาเฝ้าหาความหวานในโพรงปากอันชุ่มฉ่ำ เสียงครางอย่างพอใจของเขาทำให้เธอนึกออกว่าตอนนี้เธอทำอะไรอยู่ที่ไหน หญิงสาวผวาเฮือก เธอรีบผลักเขาและก้มหน้างุด พอเถอะค่ะคุณชนะฉันอายคน จบคำพูดของเธอเขาก็หัวเราะอย่างขำขัน คนขี้อาย อายแม้กระทั่งฝรั่งที่นอนอาบแดดแบบไม่สนโลกด้วยซ้ำ ดูพวกเขาสิ นอนแทบไม่ใส่เสื้อผ้า ยังไม่ได้รู้สึกอายเท่ากับเธอที่ยืนจูบกับเขานี่ จบแล้วนะคะ อุ้งมือซาตานตอนที่ 22 ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป หากตอนไหนไม่เจอเข้าไปหาในเพลย์ลิสต์ในช่องของตาเลยนะคะ ในนั้นมีนิยายหลายเรื่องเลยนะคะ คุณจะได้ไม่ต้องหาเป็นตอนๆไปเนอะ อยากฟังเรื่องไหนเข้าไปฟังได้เลยค่ะ รักนะคะบุญรักษา สวัสดีค่ะ